ฟังเรื่องเรือดำน้ำผมดีๆครับผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ว่าว่าจะซื้อ อยากซื้อก็ซื้อนะทหารควรจะมีอุปกรณ์ใหม่ผมไม่เถียง แต่เมื่อกลับมาคำว่าเหมาะสม มันเหมาะสมที่จะซื้อในภาวะนี้ไหม ที่คนไทยไม่มีกินกันแล้ว ที่คนไทยตกงานกัน ที่ร้านค้าเจ๊ง ที่นักท่องเที่ยวไม่กลับมา ที่อดอยากกันแต่เอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำ 20,000 กว่าล้าน ในภาวะโควิด -19 เอาเงิน 20,000 กว่าล้านไปซื้อเรือดำน้ำแต่ ให้กระทรวงสาธารณสุขเพียง 1,000 ล้านคือ 5% 5% ของเงินที่ไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ให้ไปกับกระทรวงสาธารณสุขให้ไปหาวัคซีนให้กับคนไทย เหมาะสมไหม ถ้ากลับทางกันล่ะเอาเงิน 20,000 ล้านไปให้กระทรวงสาธารณสุข หาวัคซีน ในการใช้สมุนไพรดีอาทิฟ้าทลายโจร แล้วเกิดหาขึ้นมาได้เพราะกระทรวงสาธารณสุขเราหมอเราเก่ง ไอ้เงิน 20,000 ล้านเนี่ยจะกลายเป็นเงินเป็นแสนล้านไหม เพราะเราก็เอาวัคซีนเนี้ยไปขายให้กับประเทศอื่นได้ หรือถ้าไม่ขายประเทศอื่นเลยนะอย่างน้อยเศรษฐกิจไทยก็จะกลับมา เพราะมีวัคซีนเรื่องโควิด -19 แต่ไม่ครับ เราเงิน 20,000 ล้านไปซื้อเรือดำน้ำ เราเพียงให้กระทรวงสาธารณสุข1,000 ล้านเพื่อไปหาวัคซีน ที่สุดท้ายแล้วช่วยชีวิตคนไทยเป็นล้านๆคนนะ หรืออาจจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศชาติเลยก็ได้ เหมาะสมไหม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ